ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนมีช่วยไม่มีก็ช่วยนี่คือน้ำใจของคนไทยยามนี้กับผู้ตกทุกข์ได้ยากจากโควิด สิบเก้า นะจะบอกให้
วันนี้ไม่ว่าจะจนจะรวยทุกคนต้อง
ช่วยกัน
ช่วยกัน
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสา
ชาวนาปลูกข้าวแต่วันนี้
เอาไปช่วยผู้ยากไร้
เอาไปช่วยผู้ยากไร้
ที่เขาประสบภัย
โค
โควิด
วิดนะ
ต้องขอขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี เอฟ และข้าวตราฉัตรที่ได้มอบข้าวสารเป็นข้าวหอมอย่างดีให้กับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันรวยพร้อมด้วยน้ำวิตามินอีกจำนวนมากเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่พี่น้องที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ข้าวตัวนี้คุณสมบัติยังไงครับ
ข้าวหอมคุณภาพ ฟู้ดเซอร์วิสคุณภาพหอมนุ่มอร่อยค่ะ
ร้านอาหารด้วยนะ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านทั่วไปก็รับประทานได้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะตัวนี้
ขายโลเท่าไหร่ฮะ
สามสิบห้า บาทกิโลหนึ่งค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไป
ร้านสะดวกซื้อมีหมดทั่วประเทศ
ได้ค่ะ
ขณะที่อาจารย์ไพโรจน์เองก็ยังรับเขียนมหายันรวยหาเงินมาช่วยซื้อข้าวของไปช่วยชาวบ้านดุจเดิม
ขอขอบคุณทาง ซี พี แล้วก็ข้าวตราฉัตรเป็นข้าวคุณภาพกู๊ดเซอร์วิสเป็นข้าวหอมชั้นดีได้มามอบให้มหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาขอบคุณทาง ซี พี ข้าวหอมตราฉัตร
อาจารย์ยังทำต่อเนื่องไปไหมครับ
ยังทำต่อเนื่องไปฮะเดือนหน้าอีกทั้งเดือนเต็มเดือน
เกิดเป็นคนไทยจะยากจนข้นแค้นหรือทุกข์ยากเพียงใดแต่หัวใจต้องรบรุกและเข้มแข็งเข้าไว้โดยเฉพาะเมื่อไปที่ปากช่องด้วยเด้อ <laughs> สิบอกให้
ไปปากช่องอาจารย์อยากฟังเพลงไหมคะ
อยากฟังครับ
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาพร้อมไหมครับอาจารย์ครับ
พอครับ
Everybody are you okay?
เย่
เย็ดเย็ดเย็ด
เย่เย่
สรุปไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดบอกเรามายินดีช่วยกันครับ
ข้าวตราฉัตรหอมจริงๆนะจะบอกให้
อืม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 
ขึ้นเหนือล่องใต้ผ่านไปผ่านมาแวะเยือนบ้านข้าโคราชบางปะไรโคราชบางยาโมอาทั้งดีทั้งโกกยาโมของไทยท่านทำให้โคราชเกรียงไกร ท่านทำให้โคราชยิ่งใหญ่ท่านคือวีรไทยอยู่ในราศีมา โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนมีกำลังใจเผชิญสู้กับมันทุกภัยที่ถาโถมโจมตีเข้ามาวันนี้เราอาจแพ้แต่วันหน้าเราจะชนะมันนะ <laughs> จะบอกให้
ขึ้นเหนือล่องใต้ผ่านไปผ่านมาแวะเยือนบ้านข้าโคราชบางปะไรโคราชบางยาโมอาทั้ง